สวัสดีค่ะ ร้านหินโคราช สินค้าราคาโรงงาน ผลิตและจัดจำหน่ายทั่วประเทศ วันนี้เรามีสินค้ามาแนะนำ พร้อมไขข้อสงสัยเกี่ยวกับสินค้าของเรา ไปชมกันเลยค่ะ สินค้าของเราเป็นหินจากธรรมชาติแท้ 100% มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นหินจิ๊กซอว์ลวดลายต่างๆ ซึ่งหินจิ๊กซอว์ของเรามีขนาด 10 คูณ 30 เซนติเมตร และยังมีหินทราย หินกาบ ขนาด 5 คูณ 20 เซนติเมตร และขนาด 5 คูณ 30 เซนติเมตร แต่ถ้าหากลูกค้าต้องการขนาดอื่นๆ ทางร้านของเราก็สามารถผลิตให้ได้เลยค่ะ โดยสินค้าของเรามีการควบคุมคุณภาพตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตอย่างพิถีพิถัน การบรรจุ ไปจนถึงการจัดส่งให้ลูกค้า ลายหินต่างๆของทางร้านอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ในส่วนของการติดตั้งสามารถทำได้ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ใช่ช่างก็สามารถทำได้ เพียงแค่ 3 ขั้นตอน 1. เลือกลายหินที่ต้องการ 2. ทาปูนกาวลงบนหิน 3. แปะลงบนพื้นที่ที่ต้องการได้เลยค่ะ เพียงแค่ 3 ขั้นตอนก็เสร็จแล้วค่ะ แต่ถ้าหากติดตั้งเสร็จแล้ว ลูกค้าสามารถทาน้ำยาเคลือบเพื่อป้องกันหินจากเชื้อรา ตะไคร่น้ำ และยังทำให้ผิวของหินเงางาม ทางร้านมีน้ำยาเคลือบตัวนี้จำหน่ายด้วยนะคะ รับรองว่าหินที่ติดไปแล้ว สวยอยู่ทนแน่นอนค่ะ สำหรับการจัดส่งทางร้านของเราจัดส่งสินค้าได้ทั่วประเทศ โดยการจัดส่งสินค้าจะมีอยู่ 3 รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น 1. รถของทางร้านวิ่งส่งด้วยตัวเอง 2. ส่งแบบเหมาคอกโรพาเลทผ่านบริษัทไปรษณีย์ไทย ระยะเวลาในการจัดส่งประมาณ 5-7 วัน หรืออาจจะได้รับสินค้าเร็วกว่านั้นขึ้นอยู่กับพื้นที่ในการจัดส่ง และ 3. จัดส่งแบบกล่องกับขนส่งเอกชน สามารถจัดส่งได้ตั้งแต่ 1 ตารางเมตรขึ้นไป รับรองได้ว่าสินค้ามีความปลอดภัยแน่นอนค่ะ ในทุกรูปแบบของการจัดส่ง ลูกค้าสามารถรอรับสินค้าที่หน้าบ้านได้เลย โดยค่าจัดส่งจะคิดตามน้ำหนักของสินค้าและหน้างานของลูกค้าค่ะ หรือถ้าหากลูกค้าสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อมาได้ที่ช่องทาง 1. Facebook Page หินโคราชสาขาขอนแก่น 2. เบอร์โทรศัพท์ 093-158-9198 และ 3. Line ID หินโคราช KK หรือดูรายละเอียดใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ นึกถึงหินดี มีคุณภาพ ต้องหินโคราชเลยนะคะ